บิสมิลลาฮ์วัลฮัมดุลิลลาห์วัสศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลิลลาห์วะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาห์วะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาห์ ร็อบบิชเราะห์ลีซัดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลีอัมมาบะอัลลอฮุมะลาอิลมะลานาอิลลามาอัลลัมตะนาอัลลอฮุมะฟักกิฮนาฟิดดีนวะอัลลิมนาอัตตะวีนอัลลอฮุมะอัลลิมนามายันฟะอุนายาร็อบบัลอาลามีนวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีนอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์อัลฮัมดุลิลลาห์บินิอ์มะติฮิตะติมุศศอลิฮาตอัลฮัมดุลิลลาห์อะลากุลิฮาล บรรดาการสรรเสริญทั้งมวลนั้นเป็นกรรมสิทธิ์แด่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ด้วยความโปรดปรานของพระองค์สิ่งที่ดีงามทั้งหลายจึงได้สมบูรณ์ ขอสรรเสริญต่อพระองค์ขอชุกรขอบคุณต่อพระองค์ในทุกสภาพ อัลฮัมดุลิลลาห์วันนี้เราก็ได้มาพบปะกันอีกครั้งหนึ่ง ในการอธิบายกิตาบุตเตาฮีด ครับวันนี้เราก็ได้มาถึงตอนบาบกอลิฮิตะอาลา วะมินันนาซิมันยัตตะคิซุมินดูนิลลาฮิอันดาดะยุฮิบบูนะฮุมกะฮุบบิลลาห์วัลลซีนะอามานูอัชชัดดุฮุบบัลลิลลาห์ นะครับในซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์อายะห์ที่หนึ่งร้อยหกสิบห้านะครับ บทว่าด้วยเรื่องของพระดำรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ว่า วะมินันนาสนะครับในหมู่มนุษย์นั้น นะครับคำว่าในหมู่มนุษย์นั้นในที่นี้ก็หมายถึงกุฟฟาร์มุชริกีนผู้ปฏิเสธศรัทธาผู้ที่ตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มายัตตะคีซุมินดูนิลลาห์นะครับ มีผู้ที่ยึดถือบรรดาภาคีอื่นจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับยูฮิบบูนะฮุมกะฮุบบิลลาห์ ซึ่งพวกเขารักภาคีเหล่านั้นเช่นเดียวกับที่รักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วัลลซีนะอามานูอัชชัดดุฮุบบัลลิลลาห์ และบรรดาผู้ศรัทธาเป็นผู้ที่รักอัลลอฮ์มากกว่า นะครับ เชคมูฮัมหมัดอิบนุอับดุลวะฮาบนะครับท่านได้ เรียบเรียงกิตาบุตเตาฮีดของท่าน นะครับพอมาถึงบทนี้เนี่ย ท่านได้ให้ นำเอาอายะห์อัลกุรอานมานะเพื่ออะไรครับเพื่อที่จะเตือนให้ทราบ นะครับถึงความสำคัญของความรักที่มีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ความรักที่ นะเป็นอิบาดะห์ เป็นการเคารพบูชาเป็นการเคารพภักดีต่ออัลลอฮฺ ความรักที่มีการนอบน้อมถ่อมตน ความรักที่มีการให้เกียรติมีการยกย่องนับถือเป็นการ เทิดทูน นะครับการ ความรักที่มีการปฏิบัติตามคำสั่งใช้แล้วก็มีการออกห่างจากสิ่งที่พระองค์ทรงห้าม ความรักนี้มันเป็นความรักที่เป็นอิบาดะห์ เป็นความรักที่เฉพาะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงองค์เดียวเท่านั้นมันข้อเฉพาะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้น ถ้าไปมอบให้กับสิ่งอื่นที่นอกเหนือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเนี่ย ถือว่ามันเป็น ชิริกเป็นการตั้งภาคี นะตกศาสนาเลย ดังนั้นเชคมูฮัมมัดอิบนุอับดุลวะฮาบต้องการที่จะมาเตือนมาบอกมาแจ้งให้ได้รับทราบถึงความสำคัญของความรักที่มีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่มันเป็นความรักที่เป็นอิบาดะห์ นะครับความรักที่มันเป็น พื้นฐานของหลักศาสนา นะมันเป็นรากฐานของศาสนามันเป็นรากฐานของอามานการงานต่างๆถ้าหากว่าความรักนี้ที่มีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามันสมบูรณ์นะครับแน่นอนศาสนาก็จะสมบูรณ์นะครับอามันการงานต่างๆก็สมบูรณ์แต่ถ้าหากว่าความรักที่มีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถ้าหากว่ามัน บกพร่อง ศาสนาก็บกพร่องอามันการงานก็บกพร่องเตาฮีดก็บกพร่อง ดังนั้นเชคมูฮัมมัดอิบนุอับดุลวะฮาบท่านต้องการที่จะมาเตือนในเรื่องนี้นะครับก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับก็ถือว่า เราได้รับประโยชน์ นะจากกิตาบุตเตาฮีดนะตำราของเชคมูฮัมมัดอิบนุอับดุลวะฮาบ ที่ท่านได้มานะพูดเกี่ยวกับเรื่องของอัตเตาฮีดการให้เอกภาพต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับวันนี้ก็พูดกันเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะครับ และความรักในอายะนี้ นะความหมายของมันคือความรักที่ได้กล่าวไปก็คือความรักที่มันเป็นอิบาดะห์ ความรักมันมีหลายประเภทประเภทนะครับ ประเภทแรกก็ที่ว่ามาเนี่ยเป็นความรักที่มีความสำคัญที่สุด ความรักที่มันเป็นรากฐานของศาสนาเป็นรากฐานของการงานต่างๆนะครับ แล้วก็ ความรักอีกประเภทหนึ่งใน อายะนี้ก็ได้บอกเอาไว้ก็คือความรักที่เป็นความรักชิรกียะห์ก็คือความรักที่มันเป็นอิบาดะห์แต่ไปมอบให้กับสิ่งอื่นที่นอกเหนือจากอัลลอฮ์ นะครับ กุฟฟาร์มุชริกีน บางคนนั้นไปยึดเอาภาคีอื่นจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซึ่งพวกเขานั้นรักบรรดาภาคีนั้นเหมือนกับที่รักอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับและก็อายะนี้ยังได้มาบอกอีกว่า บรรดากุฟฟาร์มุชริกีน เขารักอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเหมือนกัน และรักมากด้วย แต่ทีนี้พวกเขาไปมอบความรักอันนี้ให้กับสิ่งอื่นให้กับอันดาด นะบรรดาภาคีทั้งหลาย อันดาด นะครับเป็นจัมเป็นพหูพจน์ของคำว่านิดนะครับนิดดุล นะครับอันดาด นิดดุนอันดาดนะครับภาคีทั้งหลายมันหมายถึงไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นยินเป็นมาลาอิกะห์เป็นคนที่ตายไปแล้ว รูปปั้นรูปเจเวต นะครับ ต้นมงต้นไม้ นะโขดหิน ถ้าหากว่ามนุษย์ ไปมอบความรักที่เป็นอิบาดะห์ นะเอาไปให้กับสิ่งอื่นนอกเหนือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถือว่านั่นเป็นชิริกเป็นการตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามันเป็นบาปใหญ่ ถึงขั้นตกศาสนา ถ้าหากว่าตายไปนะครับโดยที่มีชิริกตรงนี้เนี่ย ถือว่าจะต้องอยู่ในนรกตลอดกาล นะครับ ดังนั้น เรื่องนี้นะครับบทนี้ถือว่ามีความสำคัญมาก นะครับ และความรักที่ได้บอกเอาไว้นะครับมันมีหลายชนิด ชนิดแรก ที่ได้กล่าวมาเนี่ย แล้วก็ชนิดที่สองก็คือชิรกียะห์ที่บรรดากุฟฟาร์มุชริกีนที่เขาไปมอบความรักที่มีต่ออัลลอฮ์ นะไปให้กับสิ่งอื่น พวกเขาได้ให้ ความรักระหว่างอัลลอฮ์กับ รูปปั้นรูปเจเวตเนี่ยให้มันเท่ากัน นะรักอัลลอฮ์แล้วก็ไปรักสิ่งอื่นเหมือนกับที่รักอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับเป็นการทำชิริกทำการภาคี แล้วก็ยังมีความรักนะครับต่อ ผู้อื่น ที่นอกเหนือจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่มันเป็นเรื่องอะไรครับ ถ้าหากว่า เป็นเรื่องของศาสนา เช่นรักเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เช่นรักบรรดา นบีบรรดารอซูล นะครับรักบรรดาคนดีคนซอและห์รักบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลาย อันนี้มันเป็น ความรักที่ตามความรักของอัลลอฮ์ตะอาลาเมื่อรักอัลลอฮ์แล้ว อัลลอฮ์สั่งใช้ให้เรารักรักบรรดานบีรักบรรดารอซูลรักบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายเราก็ต้องปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นการรักเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับแล้วก็เป็น อีกประเภทหนึ่งของความรักก็คือความรักนะครับที่เกี่ยวกับดุนยาวียะเกี่ยวกับดุนยาเกี่ยวกับทางโลก นะครับซึ่งมันเป็นความรักที่เป็น ฟิตรียะตะบีอียะเป็นความรักที่เป็นธรรมชาติ นะเช่นความรักที่เป็นการเมตตาสงสาร รักเด็กกำพร้านะครับรักเด็กๆนะครับ รักสัตว์สงสารสัตว์อันนี้ก็เป็นความรักที่เป็นฟิตรียะเป็นธรรมชาตินะครับตะบีอียะ และยังมีความรักนะครับเกี่ยวกับเรื่องของชะฮวานียะความใคร่รักสตรีรัก ภรรยา แล้วก็รักที่มันเป็นอิจลานเป็นการให้เกียรติ รักพ่อรักแม่รักครูบาอาจารย์นะครับ อันนี้ก็คือ ประเภทของความรัก นะครับซึ่ง ความรัก ต่อพ่อต่อแม่ต่อญาติพี่น้อง นะต่อใครต่อใครทั้งหลายนะต่อคนอื่นที่ไม่ใช่อัลลอฮฺตะอาลาเนี่ย นะถ้า มันเป็นความรักที่เป็นธรรมชาตินะเป็นความรักทาง โลกทางดุนยา อันนี้ไม่เกี่ยวกับ ความรักที่เป็นอิบาดะห์ นะครับแต่ถ้าหากว่าเมื่อใดก็แล้วแต่ นะไปเลือกหรือว่าไปมีความรักต่อ ผู้อื่นนะความรักที่มีต่อพ่อต่อแม่ต่อภรรยาต่อลูก แล้วไปเอาความรักเหล่านี้มานำเอามาเหนือความรักที่มีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แน่นอนครับนั่นถือว่าเป็นความผิดนะเป็นสิ่งที่เป็นมุนกัรเป็นสิ่งที่ชั่วเป็นสิ่งที่ไม่ดีไม่ถูกต้อง นะครับเราจะต้องได้รับโทษ นะจะต้องได้รับการลงโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา คือเราต้องเอาความรักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเหนือสิ่งอื่นใด ส่วนความรัก นะครับ ต่อพ่อแม่พี่น้องต่อภรรยาต่อลูกๆนะครับถือว่ามันเป็นความรักที่เรา รักได้ไม่มีปัญหาอนุญาตให้รักได้ แต่อย่าได้เอานำความรักเหล่านั้น นะครับนำมาเหนือความรักที่มีต่ออัลลอฮ์ตราบใดที่เมื่อใดก็แล้วแต่เมื่ออัลลอฮ์ตะอาลาทรงมีคำสั่งใช้ให้เราญิฮาดเราก็ต้องญิฮาด เมื่ออัลลอฮ์ตะอาลามีคำสั่งใช้ให้เราฮิจเราะห์อพยพเราก็ต้องอพยพ คำสั่งใช้ที่อัลลอฮ์ตะอาลาสั่งใช้ให้เราปฏิบัติเรื่องศาสนาเราก็ต้องปฏิบัติ แต่ถ้ามาบอกว่านะฉันรักครอบครัวของฉันฉันไม่ทิ้งครอบครัวฉันไปไหนฉันไม่อพยพฉันไม่ออกรบ นะถึงเวลาละหมาดแล้วเนี่ยฉันจะต้องดูแลครอบครัวฉันจะต้องค้าขายคนรักการค้า มากกว่าความรักที่มีต่ออัลเลาะห์ถึงเวลาละหมาดไม่ยอมละหมาดนะครับไป หมกมุ่นอยู่กับการค้าการขายเกี่ยวกับเรื่องดุนยา นะตรงนี้ถือว่ามีความผิดนะครับดังนั้นด้วยเหตุนี้แหละนะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จึงได้กล่าวเอาไว้นะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงได้กล่าวเอาไว้ในอัลกุรอาน กุลอินกานะอาบาอุกุมวะอับนาอุกุม วะอิควานุกุมวะอัซวาจุกุมวะอาชีเราะตุกุม วะอัมวาลุวะอัมวาลุนิกตะรัฟตุมูฮาวะติจาเราะตุนตัคชาวนะกะซาดะฮา วะมะซากินุตัรฎอนะฮาอะฮับบะอิลัยกุมมินัลลอฮิวะรอซูลิฮิวะจิฮาดินฟีซะบีลิฮิฟะตะร็อบบะซู ฮัตตายะติยัลลอฮุบิอัมริฮิ นะครับดังนั้นผู้ใดใครก็ตามที่รัก นะ รักบิดามารดารักลูกๆนะครับรักพี่น้องรักภรรยา รักญาติสนิทมิตรสหายนะครับแล้วก็รักในทรัพย์สินทรัพย์สมบัติรักการค้าการขาย แล้วก็ที่อยู่ที่พักอาศัยรักบ้าน นะเอาความรักเหล่านี้เนี่ยมา เอ่อ อะฮับบะอิลัยกุมนะครับเป็นที่รักยิ่งสำหรับพวกเจ้าทั้งหลายสำหรับพวกท่านทั้งหลายมินัลลอฮิวะรอซูลิฮิมากกว่าอัลลอฮ์และก็รอซูล แล้วก็การจิฮาดในหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกไว้ตรงนี้ว่าฟะตะรับบะซู นะ ก็จงรอคอยกันเถิด นะฮัตตายะตีอัลลอฮ์บิอัมริจนกว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะนำเอาการลงโทษ นะครับจะนำเอาความลงโทษมาประสบกับพวกท่านทั้งหลาย ดังนั้นตรงนี้นะครับ ความรักที่เรามีต่ออัลลอฮ์ นะครับถือว่ามันสูงส่ง มันเป็นความรักที่เหนือสิ่งอื่นใด เราจะไม่นำเอาความรักอื่นนะครับมานำความรักของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามานำความรักที่มีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับรักได้ นะรัก ภรรยารักลูกนะรักลูกรักภรรยารักพ่อรักแม่รักได้รักการค้าการขาย นะรักได้ นะอนุญาต แต่ห้าม มีความรักต่อสิ่งเหล่านี้มากกว่าความรักที่มีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ จงกล่าวเถิดมุฮัมมัด ถ้าหากว่าบิดาของพวกท่าน นะบรรดาบิดาของพวกท่าน และบรรดาลูกๆของพวกท่านพี่น้องของพวกท่านคู่ครองของพวกท่านนะญาติของพวกท่าน แล้วก็ทรัพย์สินที่พวกท่านแสวงหาไว้ แล้วก็สินค้านะครับที่พวกท่านกลัวว่าจะจำหน่ายไม่ออก นะกลัวว่าจะขาดทุนกลัวว่ามันจะ ลดหย่อน วะมาซากินุตัรดาวนะฮะและก็ที่พักอาศัยนะครับที่พวกท่านทั้งหลายพึงพอใจ อะฮับบะอิลัยกุมเป็นที่รักใคร่แก่พวกเจ้า มินัลลอฮิวะรอซูลิวะจิฮาดินฟีซะบีลิฮิ นะยิ่งกว่าอัลลอฮ์นะครับเป็นที่รักยิ่งเป็นที่รักใคร่แก่พวกท่านยิ่งกว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและก็รอซูลของพระองค์ และการต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮ์ ฟะตะรับบะซู นะก็จงรอคอยกันเถิด ฮัตตายะตีอัลลอฮ์บิอัมริฮ์จนกว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะนำมานะครับซึ่งคำสั่งของพระองค์ก็คือคำการลงโทษ นะครับก็จงรอการลงโทษจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเถิดสุเราะห์เตาบะห์อายะห์ที่ยี่สิบสี่นะครับ ดังนั้นหะดีษบทนี้นะครับได้เป็นหลักฐานชัดเจนว่าการรักอัลลอฮ์ตะอาลารักรอซูลนั้นเป็นวาญิบเป็นสิ่งจำเป็น นะครับ แล้วก็จำเป็นที่จะต้องเอาความรักที่มีต่ออัลลอฮ์แต่รอซูลนั้นเหนือสิ่งอื่นใด นะครับ แล้วก็อายะนี้ ก็ได้มา คาดโทษเอาไว้สำหรับบุคคลที่ นะรักสิ่งอื่น นะมากกว่าอัลลอฮ์ตะอาลา นะรักสิ่งอื่นมากกว่าอัลลอฮฺตะอาลาหรือว่าเอาความรักผู้อื่นนะครับมานำความรักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับดังนั้นตรงนี้ถือว่าสำคัญอย่างยิ่งนะครับ แล้วก็ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับก็ได้กล่าวเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า ลายุมินุอะฮัดุกุม ฮัตตาอะกูนะอะฮับบะอิลัยฮิมินวะลาดิฮิวะวะวาลิดิฮิ วันนาซิอัจมะอีน นะครับ ลายุมินุอะฮัดุกุมคนหนึ่งคนใดในหมู่พวกท่านนั้นจะยังไม่อีหม่าน นะการปฏิเสธอีหม่านในที่นี้ก็คือปฏิเสธอีหม่านที่สมบูรณ์ ก็คืออีหม่านจะยังไม่สมบูรณ์ นะอีหม่านที่เป็นวาญิบนะครับ จำเป็นจะต้องมีถ้าขาดถ้าไม่สมบูรณ์แล้วถือว่ามีโทษ นะแต่ก็ไม่ถึงขั้นที่จะตกศาสนา แต่เป็นการปฏิเสธความสมบูรณ์ของอีหม่านของความศรัทธา นะครับลายุมินุอะฮัดุกุมฮัตตาอะกูนะอะฮับบะอิลัยฮิมินวะลาดิฮิวะวาลิดิฮิวันนาซิอัจมะอีน คนหนึ่งคนไทยคนหนึ่งคนใดในหมู่พวกท่านจะยังไม่อีหม่านจะยังไม่ศรัทธาอย่างสมบูรณ์ จนกว่าฉันจะเป็นที่รักยิ่งสำหรับเขา นะครับยิ่งกว่า ลูกของเขา นะครับยิ่งกว่าพ่อของเขายิ่งกว่ามนุษย์ทั้งหมด นะครับ แล้วก็ท่านอุมัรบินคอตอบ ท่านอุมัรบินคอตอบบอกว่ายารอซูลุลลอฮ์ละอันตะอะฮับบุอิลัยยะมินกุลิชัยอินอิลลานัฟซี ท่านอุมัรบินคอตอบบอกว่า ยารอซูลุลลอฮ์โอ้ศาสนทูตแห่งอัลลอฮ์ ท่านนั้นเป็นที่รักยิ่งสำหรับฉัน นะครับยิ่งกว่าสิ่งอื่นใดยกเว้นนอกจากตัวฉัน นี่คือความเข้าใจของท่านอุมัรในเบื้องต้นในตอนแรก ท่านมีความเข้าใจว่า นะมนุษย์เนี่ย ต้องรักตัวเองมากกว่านะมากกว่าอื่นใดมากกว่าท่านนบีซะอีกความคิดความเข้าใจของท่านอุมัรในเบื้องต้นในตอนแรก ท่านนบีเมื่อได้ยินเช่นนี้แล้วท่านนบีปฏิเสธ นะครับ ท่านนบีบอกว่าและ เปล่าเลยไม่ใช่นะอุมัรยาอุมัรไม่ใช่ ฮัตตาอากูนะอะฮับบะอิลัยกะมินนัฟซิกจนกว่าฉันเนี่ยจะเป็นที่รักยิ่งสำหรับท่าน นะมินนัฟซิกมากกว่าตัวของท่านอีก นะคำคำกล่าวของท่านอุมัรบินคอตอบเป็นคำกล่าวที่ผิดท่านนบีก็เตือน พอท่านอุมัรบิน คอตอบได้ยินเช่นนั้นท่านอุมัรบินคอตอบบอกเลย นะท่านอุมัรบินคอตอบบอกว่า ท่านนั้นเป็นที่รักยิ่งสำหรับฉันมากกว่าสิ่งอื่นใดจนกระทั่งมากกว่าตัวของฉัน ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกว่าอันอานยาอุมัรณบัดนี้แหละใช่เลยถูกต้อง ก็คือ นะจะต้องรัก ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมากกว่าสิ่งอื่นใด นะครับมากกว่าตัวของเราเอง มากกว่าลูกของเรามากกว่าพ่อของเรามากกว่ามนุษย์ทั้งหมดทั้งมวล อันนี้คือ เอ่อเป็นถือว่ามันเป็นสิ่งจำเป็นที่เราจะต้องมีความรัก ต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับ แล้วคนเรานะครับ ชอบที่จะกล่าวอ้างว่ารักอัลลอฮ์รักรอซูล นะครับคำกล่าวอ้าง นะครับชาวสลัฟบอกว่ามีกลุ่มนะมีกลุ่มชนกลุ่มหนึ่งที่มากล่าวอ้างว่ารักอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อายะกุรอานอายะหนึ่งถูกประทานลงมา ซึ่งเป็นอายะที่เป็น อายะที่มาทำการทดสอบว่า นะคนที่กล่าวอ้างว่าเขารักอัลลอฮ์รักรอซูลรักจริงหรือเปล่า อัลลอฮ์ตะอาลาก็ใช้ให้ทำการทดสอบ อัลลอฮ์ตะอาลาประทานกุรอานลงมานะครับในอายะที่ว่า กุลอินกุนตุมตุฮิบบูนัลลอฮะฟัตตะบิอูนียุฮบิบกุมุลลอฮ์ วะยักฟิรละกุมซุนูบะกุมนะครับ กุลจงกล่าวเถิดมุฮัมมัด อินกุนตุมตุฮิบบูนัลลอฮ์ถ้าหากว่าพวกท่านทั้งหลายรักอัลลอฮ์ นะกุลอินกุนตุมตุฮิบบูนัลลอฮ์ฟัตตะบิอูนีพวกท่านทั้งหลายจงปฏิบัติตามฉัน ยุฮบิบกุมุลลอฮ์แล้วอัลลอฮ์ตะอาลาก็จะรักพวกท่าน วะยักฟิรละกุมซุนูบะกุมแล้วก็จะอภัยโทษในบาปทั้งหลายของพวกท่านอีกอัลลอฮฺอักบัรพี่น้องครับในอายะนี้นะครับ ได้มาบอกได้มาแจ้งให้กับพวกเราหลายอย่างหลายประการด้วยกัน นะ ถ้ารักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺบอกว่าต้องปฏิบัติตามนบีนะ นะต้องปฏิบัติตามนบีนะใครที่มากล่าวอ้างว่ารักอัลลอฮ์แต่ไม่ตามนบีไม่ตามสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม คำกล่าวอ้างของเขานั้นเป็นเท็จ โกหก รักอัลลอฮ์อ้าวรักอัลลอฮ์แล้วทำไมไม่ตามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทำไมบอกว่าบรรพบุรุษเขาทำกันมา คนส่วนใหญ่เขาทำกัน นะในหมู่บ้านนี้เขาทำกันหมดแหละ ทำบุญร้อยวันสี่สิบวันห้าสิบวันครบรอบคนตายนะ นะต้องมีพิธีกรรมต้องเอาคนมาอ่านอัลกุรอานอุทิศผลบุญให้กับคนตาย นะการกระทำเช่นนี้เนี่ยตามใครครับพี่น้อง ถ้าบอกว่าตามอัลลอฮ์ตามรอซูลไหนล่ะหลักฐาน กุลฮาตุบุรฮานะกุมอินกุนตุมซอดิกีน นะจงกล่าวเถิดมุฮัมมัดพวกท่านทั้งหลายจงนำเอาหลักฐานมาสิถ้าหากว่าพวกท่านทั้งหลาย พูดจริง อัลลอฮ์ไม่ได้สั่งใช้อัลลอฮ์ไม่ได้ ใช้ให้ทำนบีก็ไม่ได้สั่งใช้ไม่ได้ใช้ให้ทำและนบีนบีก็ไม่ได้ทำซอฮาบะห์ก็ไม่มีใครทำตาบีอินตาบีตาบีไม่มีใครทำเป็นการอุตริขึ้นมานะครับแล้วถ้าถามไปจริงๆมีหลักฐานไหมเขาก็จะบอกว่าอ้าวบรรพบุรุษเขาทำกันมา ปู่ย่าตายายเขาทำกันมานะครับแล้วก็ไปยกหลักฐานที่เป็นหลักฐานอามหลักฐานที่พูดถึงเรื่องทั่วไป ทำบุญดีไหมทำบุญดี อ่านกุรอานมีดีไหมดี นะฟังบรรยายที่ การฟังบรรยายดีไหมดีแต่พิธีกรรมที่คุณเอามา อุตริกันขึ้นมานะมาเจาะจงวัน นะกำหนดว่าวันครบรอบเท่านั้นเท่านี้และพิธีกรรมนำเอามาสวมนำเอามาแล้วก็มาอุตริกรรมว่าเป็นการอุทิศบุญอุทิศกุศลให้กับคนตาย นะครับดังนั้นตรงนี้มันไม่ได้ปฏิบัติตามท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมดังนั้นใครที่บอกว่ารักอัลลอฮ์ต้องปฏิบัติตามท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แล้วถ้าตามท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัลลอฮ์บอกว่ายุฮบิบกุมุลลอฮ์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะรักพวกท่านทั้งหลายอัลลอฮฺอักบัรนี่คือประโยชน์ นะครับนี่คือผล ที่ได้รับ จากการที่เราปฏิบัติตามท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็คืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะรักเรา นะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะรักเรา แล้วคนที่อัลลอฮ์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลารักแล้วเนี่ยโอ้โหผลประโยชน์อะไรตามมาอีกเยอะแยะมากมายเลย ดังนั้นพี่น้องครับรักอัลลอฮ์รักรอซูลต้องปฏิบัติตามสุนนะของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่คือเป็นอาลามะห์เป็นเครื่องหมายเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าเรา รักอัลลอฮ์รักรอซูลก็คือปฏิบัติตามสุนนะของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ครับในตอนแรกนี้ก็หมดเวลานะครับก็พบปะกันใหม่ในตอนที่สองนะครับในตอนนี้ก็ขอจากลากันก่อนนะครับอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮุลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิลิมุสลิมีนมิกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์